กระจุดด่างดำฝังลึกต้องลองสูตรนี้เลยค่ะ นาโนเซรั่มของเราตัวนี้นะคะ
ฝ้าปื้ดๆที่แก้ม ตอนนี้จางลงแทบไม่เหลือเลยค่ะ
หน้าขาวใสเนียนเด้งไร้ฝ้ากระต้องตัวนี้เลยค่ะ
7 วันเนี่ยรู้สึกว่าเห็นผลเลยรู้สึกว่าฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้าเนี่ยจางลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ
มันซึมเร็วเวลาทาเข้าไปแล้วเนี่ยหน้ามันไม่เหนียว หน้ามันใส
ฝ้าจางลงไม่มีไม่แสบจ้ะไม่แพ้ อันนี้ใช้ดีหน้าจะนิ่ม
ยิ่งทาหน้ายิ่งฉ่ำ แค่หยดเดียวอะทุกคนสามารถทาได้ทั่วหน้าเลย love ฉ่ำมาก เนื้อเข้มข้นซึมไวไม่กัดหน้า
ตอบโจทย์สำหรับคุณผู้ชายเหมือนกันนะครับ คือมันจะซึมไว
แค่หยดเดียวนะคะ ก็ทาได้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ เพราะว่าเนื้อเซรั่มของเขาเนี่ยเข้มข้นมากๆ แต่ว่าบางเบานะคะ ซึมเข้าสู่ผิวเนี่ยไวมากๆเลยไม่เหนียวเหนอะหนะอะไรสักนิดเลยนะคะ ด้วยสารสกัดที่เข้มข้นมากๆของสาหร่ายสีแดง ที่เขาขายกันกิโลกรัมละ 200,000 บาทเลยนะคะ มาอยู่ในขวดนี้แล้ว ขอ confirm ว่ามันสลายฝ้ากระจุดด่างดำได้จริงค่ะ น้ำตาลเนี่ยใช้มาระยะหนึ่งแล้วนะคะ ทาทุกเช้า